ละลายในปาก แล้วเขาก็จะมีคนมาย่างให้ ชนค่ะ โอ้ ribeye นะคะ ไข่ตุ๋นเด้งๆเลย พอผักไว้ในปาก อร่อยปะ
อร่อย
ก็จะลดให้ตามนี้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่งเลิกงาน เราจะพาแม่ไปกิน ปิ้งย่างที่ร้านเกาหลีนะคะ
ปิ้งย่าง
แต่ว่าวันนี้อากาศเท่าไหร่คะแม่บอกเข้าไป
38 องศาค่ะ
<laughs> เราจะไปกินปิ้งย่างในอากาศที่ร้อนระอุขนาดนี้ เราจะละลายหรือไม่ไปลองกัน
ไปลองกันนะคะ
<laughs> ยุ่งไหมคะเนี่ย
อ้าว
<laughs>
คุณนายแอปเปิ้ล
แดดเอ้ย อากาศร้อนๆอย่างนี้เราไปกินสตาร์บัคมานะคะ แต่ว่ามันหมดแล้วค่ะ มันจะหมดแล้ว <laughs> จะบอกแม่ว่าปิ้งย่างร้านเนี้ย เราไม่ต้องปิ้งเอง เขามี
สบายเลย
สบายเลย กินอย่างเดียวเลย เขามีคนปิ้งให้ อบป้ามาปิ้งให้
ชอบ จ้ะแม่ชอบอย่างเงี้ย
ร้านอยู่ตรงหัวมุมตรงนั้นนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือไชน่าทาวน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงมุมตรงนั้นค่ะ หนูจะพาแม่ไปกินเนื้อที่ละลายในปาก <laughs> แม่ชอบกินเนื้อไหม อยู่ไทย
ชอบค่ะ
<laughs> อ้าว ชอบแล้วเหรอ ปกติก็กินเหรอ
ก็เมื่อก่อนก็กินบ้างไม่กินบ้างแต่ตอนเนี้ยจะกินเนื้อเยอะแล้วค่ะ กินเยอะกว่าเนื้อหมูอีกตอนนี้
ติดใจแล้ว
ใช่
นี่ค่ะ ร้านนี้เลย ร้านนี้เราก็เคยพามากินแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาแม่มากิน ชื่อร้านยังซันพาร์คนะคะ
ค่ะ
อร่อยอะไรนะเมื่อกี้ แม่ที่แม่กินปิ้งเป็นอย่างนี้ปะ
ไม่เป็นนะคะ
เป็นยังไง
ปิ้งย่างของไทยเหรอมันก็เป็นนูนๆมาอย่างนี้ค่ะ
แล้ว
นูนออกมาอย่างนี้เหมือนภูเขาอะค่ะแล้วเราก็หยิบ หยิบแล้วก็มาปิ้งหยิบแล้วก็มาปิ้งบางทีมันก็หล่นใส่ลงน้ำมั่งอะไรมั่งโอ้ยกว่าจะได้กินยุ่งยากมาก
<laughs> อุ้ย แต่ในร้านเกาหลีก็รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนี้นะ ที่ไม่ใช่หมูกระทะอะก็เป็นเตาอย่างนี้ วิวสวยนะคะ เป็นแบบเปิดอย่างนี้โล่งๆ แต่ถ้าฝนตกเขาก็ปิดให้ค่ะแม่ <laughs> เขาก็จะเลื่อนๆอันนี้มาแล้วก็ปิดปึ๊บมาด่ะ
โอ้ดีจัง
ตอนนี้เราก็เปิดโล่งๆไป อันนี้ก็คือเครื่องเคียงนะคะ เครื่องเคียง กินแล้วก็เติมได้นะแม่ไอ้พวกเนี้ย แล้วเขาก็จะมีคนมาย่างให้แบบนี้นะคะ แม่เป็นไง <laughs> นี่ร้อนละอุไหมแม่
อากาศ38 39หนูพาแม่มากินปิ้งย่างเนี่ยนะ
<laughs> เป็นไงบ้างแม่ละอุไหม
เราอุค่ะตอนเนี้ย
<laughs> เขากำลังตัดให้เรานะคะ บริการดีไหมคะ นี่ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเด้งๆเลย แล้วเขาก็เปลี่ยนกระทะให้เรา ทุกรอบเลยแม่ ให้เรากินได้แล้วตอนนี้ อ้าวชิม น้ำจิ้มเกาหลี
ร้อนนะคะ
<laughs>
อืม
อร่อยปะ
อร่อย
เออ วิธีกินนะคะ ให้เอาผักไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาหมูไว้ เอาหมูมา จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาเข้าไปในปากอย่างนี้ อันนี้คือเนื้อริบอายนะคะ อันนี้ pork belly ไหนไม่ใช่
นะคะ
เอาผักไว้ที่ปากก่อนแม่ เอาหมูออกมาก่อน
เอาแล้วแม่จะกินได้ไหมเนี่ย
<laughs> เอาผักไว้ที่ปาก แล้ว
เดี๋ยวนะคะ
<laughs> เอาผักไว้ที่ปาก เอาหมูใส่และยัดเข้าไป ถูกต้อง เก่ง นี่นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ชนค่ะ <laughs> เนื้อนะคะ
ค่ะ
เนื้อออสเตรเลียครั้งแรก
เนื้อออสเตรเลียครั้งแรกนะคะชิมดูว่าจะเป็นแบบไหน อืม นุ่มค่ะ
<laughs> ทำไมทำอย่างนั้น
น้ำจิ้มเยอะไป
<laughs> แม่นุ่มจริงไหม
อืม นุ่มละลายในปากเลยค่ะ
เอาดีๆ จริงอ่ะ
จริง
ปกติเคี้ยวไม่ออกใช่ไหม
ใช่
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้แทบเป็นไม่ต้องเคี้ยวเลย
มาชนเนื้ออ่ะชนนะแม่กิน ทำนุ่มให้หนูดูด้วยนะ มันนุ่มจริงๆใช่ไหม
นุ่มมาก
<laughs> แล้วเราก็สั่งหมูหมักเพิ่มนะคะ marinate pork นะ ซ้ำ
อร่อยทุกอย่างเลยกินไม่ถูกเลยไม่รู้จะหยิบอันไหนก่อน
<laughs>
กินอะไรดีนะ
แม่จะทำการสาธิตวิธีการกินแบบคนเกาหลี
แม่ก็ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนนะคะครั้งแรกนะคะเนี่ย
ครั้งแรก โอ้ โห เดี๋ยวแม่จะลองหมูหมักนะคะ หมูหมัก ว่าจะถูกปากไหม
หมูหมักนะคะ เหมือนหมู
เป็นไง
คล้ายๆกับหมูปิ้งที่ไทยอะค่ะ
หวานหวานอร่อย เมื่อกี้นี้ อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามีขนแขนเยอะๆใช่ไหมแล้วอยากกำจัดขนน่ะแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้ค่ะ <laughs> ทำอย่างนี้นะคะขนหายวาบไปเลยค่ะเมื่อกี้นี้ <laughs> วูบไปเลยค่ะ <laughs> เหม็นไหม้เลยค่ะ ตอนนี้ปิดเตาแล้ว เจ๊เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ
เจ๊อิ่มแล้วเหรอจ๊ะ
อิ่มแล้วจ้า
เจ๊จ่ายตังค์หน่อยจ้าเจ๊
อาจ้า
จ่ายตังค์จ้า <laughs> เจ๊เลี้ยงใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> จ้า
จ่ายตังค์ข้างในนะคะข้างเราต้องเดินมาจ่ายตังค์ตรงนี้ค่ะ ร้านนี้นะถ้าเราพกเงินสดมานะคะเขาก็จะลดให้ตามนี้เลย เต้ยมีตังค์อ่ะ <laughs> นี่เหรียญ2 ดอล2 ดอล ไป แบงค์5สีม่วงแม่จ๋าแม่จ๋า
จ้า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 
<laughs> แม่กำลังศึกษาเงินอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
แม่กำลังศึกษาเงินอยู่ค่ะกี่ดอนบ้างนี่
ว่าอันนี้กี่ดอนกี่ดอน
จ้า
<laughs> อิ่มอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจ้า50 ดอน10 ดอน5 ดอน
10 ดอนสีฟ้า
สีฟ้า
<laughs> จ้า ผมมันหมดเลยค่ะ เข้าไปอยู่เอือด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 ภาษาใต้ <laughs> เข้าไปอยู่ในร้านปิ้งย่างในอากาศ
เอือด
38 องศานะคะ ยังมีชีวิตรอดอยู่กลับมาค่ะ
<laughs>
<laughs> ยังอยู่ปกติค่ะ หน้าไม่ละลายค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาแม่ไปเดินเล่นที่ Darling Harbour ต่อนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย